สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปย้อนดูตำนานเกมในแต่ละปีนะครับ ว่าเกมไหนบ้างที่ทำให้คนไทยติดงอมแงม เกมไหนที่ทำให้พวกเราหัวเราะสนุกจนลืมนอน และที่สำคัญเกมไหนที่ทำให้กระเป๋าของเราเบาบางลงจนไม่รู้ตัว ผมบอกได้เลยว่าแต่ละปีที่เล่ามามากมายนี้ ทั้งเกม PC เกมมือถือ ไปจนถึงเกมที่กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับประเทศ ถ้าคุณเคยเติมเกมหรือเคยเสียเพื่อนเพราะแย่งไก่ในเกม บอกได้เลยครับว่าคลิปนี้คุณต้องอินแน่นอน และก็มาถึงในปี 2020 ปีนี้เป็นปีที่ทั้งโลกต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ผู้คนใช้ชีวิตอยู่ในบ้านมากขึ้น และนั่นก็เป็นช่วงเวลาที่เกมเกมหนึ่งก้าวขึ้นมาครองใจผู้เล่นทั้งโลก รวมถึงคนไทยด้วย นั่นก็คือเกม Genshin Impact จากค่าย miHoYo Genshin ไม่ใช่แค่เกมมือถือธรรมดา แต่มันคือเกมที่ยกระดับคุณภาพเกมระดับ Triple A มาลงในมือถือ กราฟิกที่สวยงามสไตล์อนิเมะ โลกกว้างใหญ่ที่ให้ผู้เล่นออกผจญภัยได้อย่างไม่รู้จบ ระบบการต่อสู้ที่ใช้ธาตุคอมโบกันอย่างสร้างสรรค์ และที่สำคัญทุกตัวละครมีเสน่ห์จนหลายคนใจละลาย แค่เปิดตัวก็สร้างกระแสแบบถล่มทลาย ทั้งบนมือถือ PC และคอนโซล เรียกได้ว่าคุณจะเล่นเครื่องไหน ก็สัมผัสความยิ่งใหญ่ของเตวัตได้เหมือนกัน และแน่นอนสิ่งที่ทำให้กระเป๋าของคุณหายวับไปก็คือ ระบบกาชา เพราะทุกคนก็ต่างอยากได้ตัวละครระดับ 5 ดาวสุดเทพ ไม่ว่าจะเป็นดีลุก เวนติ คลี หรือจงหลี เรียกได้ว่าหมดตัวแต่ไม่หมดใจกันเป็นแถว สำหรับประเทศไทยเองในปี 2020 Genshin Impact กวาดรายได้ไปมากกว่า 1,000 ล้านบาท ทำให้ไทยติดระดับประเทศที่มีผู้เล่นและยอดเติมสูงสุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Genshin Impact ไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือประตูที่พาผู้เล่นหลบหนีจากโลกความจริงไปสู่โลกแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยเรื่องราว การผจญภัยและความฝัน ถ้าปี 2020 เป็นปีที่ผู้เล่นหลงเข้าไปในโลกของเทวัตจาก Genshin Impact ปีถัดมาปี 2021 เกมที่มาแรงในใจสายอนิเมะและเหล่าคนรักกาชาก็คือ Blue Archive จากค่าย Nexon Blue Archive โดดเด่นด้วยสไตล์อนิเมะญี่ปุ่นเต็มรูปแบบ ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นเซนเซที่ต้องดูแลเหล่านักเรียนสาวๆ ซึ่งแต่ละคนก็มีบุคลิก นิสัย และความน่ารักที่ต่างกันไป ทำให้ทุกตัวละครไม่ได้เป็นแค่unit ในเกม แต่เป็นลูกสาวของใครหลาย ๆ คน เกมนี้เป็นแนว RPG บวกกาชาที่ให้สะสมตัวละครจัดทีมเพื่อต่อสู้ในภารกิจต่างๆ และแน่นอนสิ่งที่ทำให้กระเป๋าตังค์รั่วที่สุดก็คือตัวละครระดับ limited ไม่ว่าจะเป็นโฮชิโนะ อาริสุ หรือโทคิ แต่ละตัวละครมาพร้อมกับ skill โหดๆและงานออกแบบที่ทำเอาหลายคนใจละลาย สำหรับประเทศไทย Blue Archive มีฐานแฟนที่เหนียวแน่น โดยเฉพาะกลุ่มที่ชื่นชอบเกมอนิเมะ ถึงแม้รายได้รวมอาจจะไม่เท่าเกมใหญ่ๆ อย่าง ROV หรือ Genshin แต่เกมนี้ก็กวาดรายได้ไปในไทยมากกว่า 100 ล้านบาทในปีแรกที่เปิดตัว แถมยังสร้าง community ขนาดใหญ่คึกคักทั้งบน Facebook และ Discord Blue Archive จึงไม่ใช่แค่เกมกาชา แต่เป็นบ้านหลังใหม่ของสายอนิเมะที่ทำให้ผู้เล่นหลายพันคนรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้แค่เล่นเกม แต่กำลังดูลูกสาวของตัวเองอยู่จริงๆ และนี่ก็คือการเดินทางของเราจากปี 2014 ที่ทำให้เรารู้จักเกมออนไลน์ ปี 2015 ที่ทำให้เราชอบเล่นเกมมือถือ ปี 2016 ที่ทำให้ Overwatch มาทำให้เราละลายกระเป๋า ปี 2017 ที่ ROV เป็นหนึ่งในตัวขับเคลื่อนของวงการ e-sport ในมือถือ ปี 2017 และ 2018 ปีที่ Battle Royale กลายเป็นกระแส ปี 2020 เป็นปีที่ Genshin Impact พาเราไปสู่โลกแฟนตาซี และปี 2021 เป็นปีที่ Blue Archive ทำให้คำว่าเซเซดังไปทั่วโซเชียล จะเห็นได้ว่าทุกปีมีเกมที่ทิ้งร่องรอยไว้ในความทรงจำของเราเสมอ บางเกมทำให้ได้เพื่อนใหม่ บางเกมทำให้เรานอนดึก และบางเกมก็ทำให้กระเป๋าตังค์ของพวกเราเบาลงจนแทบไม่เหลือ ถ้าคุณมีเกมไหนในดวงใจในช่วงเวลานี้ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ มาดูกันว่าเกมในความทรงจำของแต่ละคนคือเกมอะไร และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะในคลิปหน้าเราจะพาไปดูเกมที่ฮิตในปีต่อๆไป ที่บอกได้เลยว่าเดือดกว่านี้แน่นอน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ